เก้าตัวที่ผ่านเข้ารอบ
เธออ่านผิด
อ่านผิดอ๋อ เก้าตัวที่ผ่านเข้ารอบ ได้แก่หมายเลข สองครับ
หมายเลขสองภูพาน
หมาย หมายเลขสามครับ
ขุมเพชร
หมายเลขสี่ครับ
แสนพันล้าน
หมายเลขห้าครับ
เพชรตะวัน
นะครับ เป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็หมายเลข แปดครับ
หมายเลขแปดภูพิงค่ะ
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าโชคบุญชู
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบเพชรสาเกต
และหมายเลขสิบสองครับ
หมายเลขสิบสองเก้าอุบลค่ะ
เก้าตัวสุดท้ายนะครับเก้าตัวสุดท้ายย้ำอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับหมายเลขสองนะครับหมายเลขสามครับหมายเลขสี่ครับหมายเลขห้าครับหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขแปดครับหมายเลขเก้าครับหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบสองครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้เข้ามาร่วมงานนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ถามแล้วถามอีกฉันอ่านชื่อถูกไหมวะท่าน
เบอร์เจ็ดจากที่ไหนครับคุณเพื่อนครับ
เบอร์เจ็ดจากชลบุรีค่ะ
จากชลบุรีนะครับ ควายชื่อ
ใครชื่อไอเฉิน
ควายชื่ออาเฉิน
ค่ะ
นะครับจากชลบุรีโอ้โหเดินทางมาไกลนะครับ
ที แอนด์ พี ฟาร์มควายงามนะคะ
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าเพชรตะวันค่ะ
เจ้าเพชรตะวัน
จากขอนแก่น
จากขอนแก่นของน้องนุ้ยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ของน้องนุ้ยนะครับ
หมายเลขสี่
สาวสวยสาวสวยน้องนุ้ยนะครับน่ารัก
เจ้าแสนพันล้าน
หมายเลขสี่เจ้าแสนพันล้าน
ค่ะจากกาฬสินธุ์
จากกาฬสินธุ์นะครับ
หมายเลขสามขุมเพชร จากสกล หมายเลขสองภูพาน จากสกลเช่นกันค่ะ
จากสกลเข้าสองตัวครับ
ค่ะ
อาเฉินมาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้าเลยครับ
หันหน้ามาทางหน้าเวทีนะคะ
หันหน้าไปทางหน้าเวทีนะครับ
ยืนต่อแถวตอนลึกไปได้เลยค่ะ
สวยๆทั้งนั้นนะครับ
ตรงๆนะคะยืนตรงๆนะคะเว้นช่องว่างกันห่างนิดนึงค่ะ ของอาเฉินขยับไปทางซ้ายมือนิดนึงค่ะได้ไหม อ่า เอาวนมาใหม่ค่ะหมายเลขสิบสองตีวงกว้างๆค่ะวนมาใหม่เอาเดินตรงมาค่ะขยับมาทางขวาหน่อยขยับมาทางขวาเลยค่ะขยับมาทางขวาหน่อย
เดินตรงมาครับ เดินตรงมาครับ
อ่าบังคับควายให้อยู่นะคะขยับมาทางขวาเลยค่ะเป็นตัวผู้อย่าไปใกล้กันนะคะ ต่อแถวตอนลึกเลย
ห้าตัวที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับห้าตัวที่เข้าต่อไป
ห้าตัวที่จะเข้ารอบ ได้แก่ควายหมายเลข
ได้แก่ควายหมายเลข สี่ครับ
หมายเลขสี่แสนพันล้านค่ะ
หมายเลขห้าครับ
เพชรตะวันค่ะ
หมายเลขแปดครับ
ภูพิง
หมายเลขเก้าครับ
โชคบุญชู
และหมายเลขสิบครับ
เพชรสาเกตนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
กรรมการท่าน ตัดสิน
จะได้เข้ารอบนะคะ
หมายเลขที่จะเข้ารอบเลขที่ออก
เลขที่ออก ได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
ห้าครับ
ห้านะคะเพชรตะวันค่ะ
หมายเลขสี่ครับ
สี่แสนพันล้านค่ะ
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบเพชรสาเกตนะคะเข้ารอบทั้งสามตัวนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ให้อีกสองหมายเลขที่ไม่เข้ารอบนะคะขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภูพินกับโชคบุญจูด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสิบคนที่อยู่ครับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในสนามนะครับ สามตัวสุดท้าย รถบังน่าจะเป็นรถแขกหรือเปล่าครับ ไหนครับ
รุ่นต่อไปที่จะลงสนามนะคะเพศเมียฟันแท้สองถึงสามคู่กับเพศผู้นะคะเข้าสนามพร้อมกันนะคะตอนนี้เข้ารอที่จุดพักคอยได้เลยนะคะ
รถทะเบียนบอยไม้ฉอชิงสี่สองสามสามมุกดาหารเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ บอใบไม้ฉอชิงสี่สองสามสามเลื่อนรถของท่านด้วย รถของท่านขวาง กองดินที่ขึ้นควายอยู่นะครับ เดี๋ยวควายจะตำรถท่านเรานะครับ
รุ่นอื่นๆนะคะที่ได้ประกวดเสร็จสิ้นไปแล้ว และรอชิงแกรนด์แชมเปี้ยนนะคะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะคะ อาบน้ำขัดผิวขัดเขาเตรียมได้เลยนะคะ เตรียมได้เลยค่ะ
เตรียมได้เลยครับรุ่นใหญ่นะครับต่อไปนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นปีนเกลียวนะครับใหญ่ๆมาใส่กันเลยนะครับ ใหญ่ๆมาใส่กันเลยนะครับ
เดี๋ยวเบอร์ห้าครับเบอร์ห้ามาต่อท้ายนิดหน่อยเพราะว่าเบอร์เบอร์เบอร์สี่ไม่ค่อยนิ่งเอาหมุนหมุนหมุนต่อตัวเองแล้วก็มาต่อท้าย ต่อกลางๆเลยครับได้สามตัวเพราะว่า ต้องเข้าใจว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นควายใหญ่ นะครับ อันนี้นิ่งนะครับนิ่งๆ โอเคนะครับ อันดูหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบก็ถือว่าน่าจะอายุน้อยกว่าอีกสองตัวที่เหลือนะครับก็อายุไม่กี่แต่โครงสร้างก็อาจจะยังไม่เท่ากับสองตัวที่เหลือนะครับก็ถือว่าเป็นควายที่หน้าตาดีนะครับคอดีตัวดี ถ้ามีช่วงท้ายนิดหนึ่งเนาะช่วงปลายปลายท้ายนิดหนึ่งแต่ลำตัวดีครับคอดีหน้าตาหน้าตาดีแข็งแรงดี โดยภาพรวมจึงให้หมายเลขสิบได้อันดับที่สามวันนี้ครับ เหลือสองตัว เหลือสองตัวก็ บิ๊กบึ้มทั้งคู่เลย บิ๊กบึ้มทั้งคู่เลยนะครับก็ ให้ดูทีละส่วนนะครับดูทีละส่วน ด้านท้าย ด้านท้ายถือว่าสะโพกสวยทั้งคู่นะครับสะโพกสวยทั้งคู่ก็ได้ตัวอย่าง หมายเลขห้าหมายเลขห้า หมายเลขสี่สะโพกกว้างบนได้นะครับบนได้ล่างได้เหมือนกัน หมายเลขห้าก็บนได้ล่างกล้ามเนื้อย้อยซอกขลังนี้ก็ย้อยดี นะครับบนหางก็ดีแต่อัณฑะใหญ่นะครับครับดูอัณฑะเปรียบเทียบกับหมายเลขสี่หมายเลขสี่ก็จะอัณฑะความสวยงามก็จะอันนี้อัณฑะใหญ่ค่อนข้างเสมอแต่หมายเลขสี่ก็จะจะจะแยก จะแยกไข่นิดนึงแยกตอนนี้ความสวยงามก็ก็ลงนิดนึง หมายเลขสี่ได้ความยาวลำตัวครับพี่น้องเห็นยืนยืนตามยาวต่อกันจะเห็นครับได้ความยาวลำตัวหมายเลขสี่ได้ความยาวลำตัว นะครับแนวหลังก็ดีนะครับหมายเลขห้าแต่หมายเลขห้าก็ยาวแต่ยาวไม่เท่าแต่ได้ความลึกนะครับก็ได้ทุกอย่างแต่แข้งขา แข้งขาก็ถือว่าสูสีกันเลยนะครับคู่คู่นี้แข้งขาสูสีแข้งขาสูสีนะครับ มาดูส่วนหน้านะส่วนหน้าเรื่องหน้าอก หน้าอกก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะความกว้างของหน้าอกความแข็งแรงของขาหน้าถือว่าพอกันนะครับตัวนู้นยืนสูงดูสูงดูยาวนะครับตัวนี้ก็หนาหนาลึกก็ไม่สั้นก็แข้งขาก็ใหญ่นะครับ มาดูหน้าตานะหน้าตาก็จุดแต้ม พอกันนะอ่องคอหน้าอกถือว่าพอๆกัน นะครับพอพอกัน คอ หน้าตานะกระบาลวงเขา หมายเลขห้านะครับองศาเขาการเปิดองศาเขาก็ดีกว้างพอดีนะครับกว้างพอดีกว้างแต่ว่าหมายเลขสี่ก็จะ องศาเขาก็จะดูกด กดลงไปเข้าตัวนิดนึงประมาณนี้ก็ความสง่างามของใบหน้าก็จะ ด้อยกว่านิดนึง นะครับสองตัวดีทั้งคู่นะครับสองตัวดีทั้งคู่นะครับแต่ภาพรวมทั้งสองตัวนะครับก็อย่างพี่น้องเห็นนะครับว่า ตัวนี้ถ้าดูข้างๆก็จะดูสูงยาวดีนะครับสูงสูงยาวดีลำตัวยาวดี อันนี้ก็ได้ลึกนะครับมิติใกล้เคียงกัน ลำตัวนี่ยาวกว่านิดนึง ถ้าพูดถึงเนื้อส่วนท้ายก็จะมี ย้อยพอๆกันนะครับแต่ความกว้างของสะโพกตัวนี้ก็มากกว่า นะครับ แต่หน้าตาหน้าตาก็จะดูค่อนข้าง จะ แตกต่างกันนิดนึงในส่วนของหน้าตานะครับ ผิวพรรณก็ดีอันนี้ก็มีผลกับนิดนึง นะครับ กรรมการดูภาพรวมความเป็น พ่อพันธุ์นะครับความเป็นแมนจึงให้หมายเลขห้าได้แชมป์หมายเลขสี่ได้อันดับที่สองครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ